สวัสดีครับทุกคนวันหยุดใกล้จะหมดแล้วนะครับ วันนี้มาเลาะสวนกับคุณแม่นะครับ เอ้าแม่ก็ไม่เห็นไก่
ไก่มันเอาออกสิเบิดแล้วแม่ลูกมันเคลียร์หมากใหม่แม่
เอาไก่อันนั้นน่ะ
ก็มันตาย
อ๋อ
มันตึกวัดตึกฝน
ถือยังเกาะ
ตึกฝน
มันย่างบ่ปะเนี่ย
แข้งสี่หาตัวโอ้
เอาบ่ได้
โดนแล้ว
เอางามแต่ทั้งหนาเท่านี้
ใช่มันก็จังซี่แหละบ่มันแรงคือหยังเนาะหั่น
บ่ สดๆจากต้นนะครับ ได้ถือขึ้นมาเบิ่งหน่อยเอาทางงามๆอ่างเด้อ
เล
อืม
ฝรั่งจาก สวนให้
อันนี้พันธุ์ยังแม่
มันพอดี กิมจู
อันที่เขาปลูกตอนนั้นมันอันน้ำท่วมตายแม่นบ่
เออกับอันแบ่มันกินเด้
อ๋อ
เด้ซุมนั้นกับเนี่ยก็เริ่มฮอ คือพอดีกิน
บ่แม่นเขาเอากระดาษห่อติแม่เบิ่งแหน่
เออแม่ก็เอากระดาษหนังสือพิมพ์น่ะมาห่อนำกระดาษอัน
เอากระดาษห่อบ่ให้น้ำมันเข้าแม่นติ
มันแดดแห้งแดดใหม่ แดดขัวมันมันหล่นก็มีติลูก มันเน่าก็มีสิ กำลังพอกิน เอ้ยกระดาษมันก็ใหญ่ไว้เด้มันดกโพด อืม
ดกคือบ่บิดออก
เสียดาย
เอา
เสียดายกินมันก็รสชาติมันหวานดีอยู่ เก็บยังเก็บบักทั่วบักเขียบักแข้ง
ไปชมบักถั่ว
อืม
ยามใดหญ้าสิแปลนนี่
เก็บ
อันนี้เรียกปลูกหญ้าหยังนี่แม่
งาน
เอาไว้เฮ็ดหยัง
ที่กี้มันเลี้ยงแบ่เด้
อ๋อ ก็เลยบ่ได้เอาออกเที่ย
อืม
ข้าวโพดอีหยังวะเนี่ย
ข้าวโพดน้อย
ต้ม
ต้ม
อัน
กิน
พอมันทอดโตะอันเก็บต้มแล้วก็ดำนาได้แม่นบ่
เนาะ แม่นพอดีเอาออกก็สิตกกะไถตกกะเอาออกจักหน่อย
อืม
บักแตงน้อย มีกินบ่อยู่พุ่น
ม
หึ
ี
มีแต่ซื้อ เด้
มันพอสิได้กินดอก
นี่แม่ก็เป็นหมากเอาเจาะไอ้เจ้าอยู่นี่ หมากมันหน่อยซุมันใหญ่แม่ก็ปิดเลยนี่ บ่ได้กินอยู่นี่ละเพราะบ่ได้ซื้อเขา จริง
ใช่แม่ อันนี้แตงน้อยบ่พร้อมกินโอ้บ่ทันได้พอกินบ่นี่
เออ จักหน่อยอยากก็กินก็ได้เงินกินท่านก็กิน เป็นหมากรู้สิ แตงน้อย ก็ได้กินนั่นล่ะ
พริก
พริก พริกความออกมา
อือฮึ
ผักกาด
อืม เดี๋ยวพี่น้องบรรยากาศบ้านสวนคุณแม่สะอาดนะครับ
บักพริกออกมีซุเรื่อยซุเรื่อยมันก็ดกบ่